สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า บอร์นมัธเสมอกับเชลซีศูนย์ต่อศูนย์ และเอเวอร์ตันก็แพ้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิบห้าคะแนน ที่สองเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีสิบสามคะแนน ที่สามเป็นลิเวอร์พูลมีสิบสามคะแนน และที่สี่เป็นอาร์เซนอลก็มีสิบสามคะแนน ส่วนเชลซีตอนนี้อยู่ที่สิบสี่ก็มีอยู่ห้าคะแนน บอร์นมัธอยู่ที่สิบห้ามีอยู่สามคะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเอเวอร์ตันมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สิบเก้าเบอร์ลี่ และที่ยี่สิบลูตันทาวน์สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไปเจ็ดประตู และอันดับการแอสซิสต์ตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเปโดเนโตกับโมเมดซาร่าก็แอสซิสต์ไปคนละสี่ลูกนะครับ ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า เกตาเฟ่เอาชนะโอซาซูน่าไปสามต่อสอง เบเยริวเอาชนะอัลเมเรียสองต่อหนึ่ง เซบีย่าเอาชนะลาสพามัสหนึ่งต่อศูนย์ และเรอัลมาดริดก็เอาชนะเรอัลโซเซดัดไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็นบาร์ซ่ามีสิบสามคะแนน ที่สามเป็นแอตเลติกบิลเบามีสิบคะแนน ที่สี่เป็นคิโรนามีสิบคะแนน และที่ห้าเป็นบาเลนเซียก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นกรานาดามีอยู่สามคะแนน ที่สิบเก้าเป็นลาสพามัสมีอยู่สองคะแนน และที่ยี่สิบเป็นอัลเมเรียก็มีอยู่หนึ่งคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นจุดบิลลิงแฮมยิงไปห้าประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ กายาลีเสมอกับอูดิเนเซ่ศูนย์ต่อศูนย์ มอนซาเสมอกับเลเช่หนึ่งต่อหนึ่ง โฟซิโนเน่เอาชนะซัสโซโลสี่ต่อสอง ฟิออเรนติน่าเอาชนะอตาลันตาสามต่อสอง และโรม่าก็ถล่มเอาชนะเอมโปลีไปเจ็ดต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอินเตอร์มิลานมีสิบสองคะแนน ที่สองเป็นยูเวนตุสมีสิบคะแนน ที่สามเป็นเอซีมิลานมีอยู่เก้าคะแนน ที่สี่เป็นเลเช่มีอยู่แปดคะแนน และที่ห้าเป็นนาโปลีก็มีเจ็ดคะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นซาแลนิตาน่ามีอยู่สองคะแนน ที่สิบเก้าเป็นกายาลีมีอยู่สองคะแนน และที่ยี่สิบเป็นเอมโปลีก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นลาตาโลมาติเนสยิงไปห้าประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ ไฮเดนไฮม์เอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไปสี่ต่อสอง และดัมสตัดก็เสมอกับโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคไปสามต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่สิบคะแนน ที่สองเป็นไบเยิร์นมิวนิกมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็น อาร์ บี ไลป์ซิกมีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นสตุตการ์ดก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนไฮเดนไฮม์ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดมีอยู่สี่คะแนน แวร์เดอร์เบรเมนอยู่ที่สิบสองมีอยู่สามคะแนน โบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคอยู่ที่สิบสี่มีอยู่สองคะแนน และส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหก เอฟ ซี โคโลน ที่สิบเจ็ด ดัมสตัดและที่สิบแปด ไมศูนย์ห้า สามทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแซอูกิลาซี่ก็ยิงไปแปดประตูนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า ลอริยองเสมอกับโมนาโกสองต่อสอง แรงแพ้กับแบรดหนึ่งต่อสอง แกงมองฟุตแพ้กับนองศูนย์ต่อหนึ่ง สตาร์บุกเสมอกับมองปริเย่สองต่อสอง โอลิมปิกมาร์เซยเสมอกับตูลูสศูนย์ต่อศูนย์ และโอลิมปิกลียงก็เสมอกับเลออัพไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นโมนาโกมีสิบเอ็ดคะแนน ที่สองเป็นแบรดมีสิบคะแนน ที่สามเป็นมาร์เซยมีเก้าคะแนน ที่สี่เป็นนิสมีเก้าคะแนนและที่ห้าเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นลียงมีอยู่สองคะแนน ที่สิบเจ็ดแกงมงฟุต และที่สิบแปดลองสองทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ยิงไปเจ็ดประตูนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า กิลเวนเซนเต้เอาชนะเอสโตรินไปห้าต่อสาม อาโลกาแพ้กับคาซาปิอาศูนย์ต่อหนึ่ง วิตอเรียกิมาไลแพ้กับปอร์ติโมเนเซ่หนึ่งต่อสอง และสปอร์ติ้งลิสบอนก็เอาชนะโมไลเลนเซ่ไปสามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมีสิบสามคะแนน ที่สองเป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีสิบสามคะแนน ที่สามเป็นเบนฟิก้ามีสิบสองคะแนน และที่สี่เป็นบาวิสตาก็มีสิบคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นเอสเตล่ามีสี่คะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นเอสโตรินมีสามคะแนน และที่สิบแปดเป็นชาเวตก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นปอลินโยกับอังเคลดีมาเรียก็ยิงไปคนละสี่ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้าสโวเสมอกับโกเฮดอีเกิลหนึ่งต่อหนึ่ง เอ็กซ์ซิเออร์เสมอกับอันเมเล่ศูนย์ต่อศูนย์ ทเวนเต้เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสามต่อหนึ่ง และอาซัดอักมาก็เอาชนะสปาร์ตักเลตเตอร์ดัมไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็น พี เอส วี ไอโอเฟนมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นอาซัดอักมากมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สามเป็นทเวนเต้มีอยู่สิบสองคะแนน และที่สี่เป็นฟีนูดก็มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตอนนี้อยู่ที่สิบสองก็มีอยู่ห้าคะแนน และโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็น อาร์ เค ซี วัน ไวมีอยู่สามคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นอันเมเล่มีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สิบแปดเป็นโวเลนดัมก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นซันเดียโกคิมิเนสกับวานเจลิสพาลิดิสก็ยิงไปคนละหกประตู ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้า เฟเนเบเช่เอาชนะอันตันยาสปอร์ไปสามต่อสอง อิสตันบูลสปอร์แพ้กับอิสตันบูลบาซาเซเฮียศูนย์ต่อสอง แทบซอนสปอร์เอาชนะเบซิกตักสามต่อศูนย์ และอารันยาสปอร์ก็เสมอกับคาซิมปาซาไปสามต่อสาม ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเฟเนเบเช่มีสิบสองคะแนน ที่สองเป็นกาลาตาสลายมีสิบคะแนน ที่สามเป็นลิเซสปอร์มีสิบคะแนน และที่สี่เป็นแทบซอนสปอร์ก็มีอยู่เก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นอิสตันบูลสปอร์มีอยู่สองคะแนน ที่สิบเก้าเป็นซัมซุนสปอร์มีอยู่หนึ่งคะแนน และที่ยี่สิบเป็นกาซีอัมเตสก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นมาเมเทียมกับมาโลอิคาดีก็ยิงไปคนละห้าประตู ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เจ็ด ยูเป็นแพ้กับสตองดาร์ลีแอดไป หนึ่งต่อสาม คอไทยเสมอกับอันเดอร์เลทสองต่อสอง โอ เอช ลูเวนเสมอกับเกนหนึ่งต่อหนึ่ง และแซงทุยเดนก็เอาชนะเมเชเลนไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเกนมี สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นอันเดอร์เลทมี สิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นคลับบลูซมี สิบสาม คะแนน และที่ สี่ เป็นเซอร์เคิลบลูก็มี สิบสอง คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นชาเลลัวมีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สิบห้า เป็นคอไทยมีอยู่ สอง คะแนน และที่ สิบหก เป็นเวสเตโลก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเควินเดนกี้ เดนิสเอ็กเกิร์ต และฟินเซนยันเซนก็ยิงไปคนละ ห้า ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สี่ ชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ และการท่าเรือ เอฟ ซี ก็เอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ถึงที่ สี่ อย่าง ทูแบงคอกยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี และเชียงรายยูไนเต็ด สี่ ทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละ สิบ คะแนน ที่ ห้า เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ด มีอยู่ แปด คะแนน และที่ หก เป็นนครปฐมยูไนเต็ดก็มีอยู่ ห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมีอยู่ หนึ่ง คะแนน ที่ สิบห้า ลำพูนวอริเออร์ และที่ สิบหก อุทัยธานี เอฟ ซี สอง ทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นวิลเลียนไลล่ากับจองวูกึนก็ยิงไปคนละ สี่ ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ห้า นครศรียูไนเต็ดเสมอกับลำปาง เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง สุพรรณบุรี เอฟ ซี เอาชนะจันทบุรี เอฟ ซี สองต่อหนึ่ง กาญจนบุรี เอฟ ซี เอาชนะชัยนาทฮอนบิล สองต่อศูนย์ และนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็เอาชนะกระบี่ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มี สิบสาม คะแนน ที่ สอง เป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มี สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นสุพรรณบุรี เอฟ ซี มี สิบเอ็ด คะแนน ที่ สี่ เป็นระยอง เอฟ ซี มี สิบ คะแนน ที่ ห้า เป็นพัทยายูไนเต็ดมีอยู่ เก้า คะแนน และที่ หก เป็นสมุทรปราการซิตี้ก็มีอยู่ เก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นคัสตอมยูไนเต็ดมีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นชัยนาทฮอนบิลมีอยู่ สอง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นกระบี่ เอฟ ซี ก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเจ็ด โยโกฮาม่า เอฟ ซี แพ้กับคาชิวะเรโซไป หนึ่งต่อสอง และกัมบะโอซาก้าก็เสมอกับอันบิเล็กนิงาตะไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นคาชิมะแอนเลอร์มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน และที่ สี่ เป็นอุราวะเรดไดมอนด์ก็มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นคาชิวะเรโซมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโยโกฮาม่า เอฟ ซี มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นโชนันเบนมาเล่ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบ เอฟ ซี โซนแพ้กับกวางจู เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่งและซูวอนซังซุงบลูวิงก็แพ้กับแทกู เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอุนซันฮุนไดมีหกสิบสองคะแนนที่สองเป็นโปฮันสติลเลอร์มีห้าสิบหกคะแนนที่สามเป็นกวางจู เอฟ ซี มีสี่สิบแปดคะแนนที่สี่เป็นแทกู เอฟ ซี มีสี่สิบสี่คะแนนและที่ห้าเป็น เอฟ ซี โซนก็มีสี่สิบสามคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนที่สิบเอ็ดเป็นกังวัน เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนและที่สิบสองเป็นสุวรรณซังซุงบลูวิงก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกมิลวอลแพ้กับลีดยูไนเต็ดไปศูนย์ต่อสามก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลีดยูไนเต็ดอยู่ที่สิบมีอยู่เก้าคะแนนส่วนมิลวอลอยู่ที่สิบแปดก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกซังเปาลีเอาชนะโฮลสไตคินไปห้าต่อหนึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะไอทัดบราชไวสามต่อศูนย์และฮันโนเวอร์ก็เอาชนะออสนาบุกไปเจ็ดต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมีสิบสามคะแนนที่สองเป็นฮัมบูร์กมีสิบสามคะแนนที่สามเป็นโฮลสไตคินมีสิบสองคะแนนและที่สี่เป็นฮันโนเวอร์ก็มีสิบเอ็ดคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นไกรเทอร์เฟิร์กมีอยู่ห้าคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นไอทัดบราชไวมีอยู่สี่คะแนนและที่สิบแปดเป็นออสนาบรุกก็มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้าโคโมเอาชนะแตนาน่าไปสองต่อหนึ่งและคาตันซาโลก็แพ้กับปาม่าไปศูนย์ต่อห้า ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นปาม่ามีสิบสามคะแนนที่สองเป็นเวเนเซียมีสิบเอ็ดคะแนนที่สามเป็นปาเลโมมีสิบคะแนนและที่สี่เป็นโมเดนาก็มีสิบคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นแตนาน่ามีอยู่หนึ่งคะแนนที่สิบเก้าเป็นเฟรันพิซาโลมีอยู่หนึ่งคะแนนและที่ยี่สิบเป็นเลโก้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกอามอเรเปต้าเอาชนะมิลันเดสสองต่อศูนย์เออีบาเอาชนะลาซินเดฟลอนสองต่อศูนย์เอสปันยอนเสมอกับเอเดนเซ่สามต่อสามเอลเช่เอาชนะเลกาเนสหนึ่งต่อศูนย์และสปอร์ติ้งคีคอนก็เอาชนะเตเนริเฟ่ไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเลอันซาลาโกซามีสิบหกคะแนนที่สองเป็นเอสปันยอนมีสิบสี่คะแนนที่สามเป็นเลกาเนสมีสิบสองคะแนนและที่สี่เป็นเตเนริเฟ่ก็มีสิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นอูเอสกามีสี่คะแนนที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเลอันโอเบโดมีสามคะแนนและที่ยี่สิบสองเป็นกาตาคิน่าก็มีสามคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ